ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ เจอกันอีกแล้วครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ในตอนนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันมา โดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก สิงหาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของวิมล ฝากมาแนวทางหน่อย ชน สี่แถวนะท่าน แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ชนเจ็ดนะ ชนเจ็ด ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ชน สาม ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสายฝน ฝากมาแนวทาง ดาบล่าง ตัวเดียว ฝากมาดาบเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดาบห้า ต่อมาเลยใบนี้ครับ เป็นแนวทางสิบบน ฝากมาศูนย์ห้าเก้า ที่จริงแล้วก็ฝากมาห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง แต่คัดแนวทางครบบน ขาดหนึ่งเจ็ด ก็ดึงศูนย์ห้าเก้า ดึงสามตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ Bypupisitpu เป็นแนวทางสิบล่าง ศูนย์สองสามห้าศูนย์สองสามห้า ฝากมา สี่ ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลย เจ้านี้ เป็นแนวทางหน่วย สี่ตัว ฝากมาหนึ่งสามห้าเก้า หนึ่งสามห้าเก้า ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วห้าเจ็ดเก้าสาม ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยแนวทางสิบบน เบิร์นเบิกบานฝากมาหกกับแปดหกแปด ฝากมาสอง ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางที่ฝากมา ต่อมาเลยเจ้านี้ สิบล่าง สิบล่างนะ เจ้าวันชัยก็ฝากมาห้าเจ็ดศูนย์สอง ห้าเจ็ดศูนย์สอง ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่านต่อมาเลยเจ้านี้ หน่วยบน ใบนี้ก็ เป็นแนวทางของกัปตัน ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วสองสามเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ คนเค็ม ฝากมาแนวทางสิบล่าง ฝากมาเก้าสามห้าหก เก้าสามห้าหก อดีตที่แล้วห้าเก้าหนึ่งสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าสามห้าหก ต่อมาเลยเจ้านี้ จิรนันท์ เป็นแนวทางดับ ดับล่างนะ ฝากมาดับหกหนึ่งตัว อดีตที่แล้วก็ดับห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหก เป็นแนวทางดับล่าง ต่อมาเจ้านี้เลยใต้ฟ้า ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้วสรุปแล้ว ก็ หลุดนะท่านหลุดนะ หลุด แต่อดีตเก่าก่อนผ่านหกสองสองหก อดีตที่แล้วก็หลุดไป ในตอนใหม่นี้ครับไปชม ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมาสี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดห้าแปดห้า ก็ฝากมาห้าคู่เป็นแนวทาง ของใต้ฟ้าใต้ฟ้าอาใต้ฟ้า ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทางสิบโบนโชนนะสี่เจ้าเนาะ สี่เจ้าโชนนะ สี่เจ้าโชน สิบโบนห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้านะ โชนสามตัว พิชายใจหวานรวบรวน แนวทางโชนสิบโบน ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทางสิบโบนเนาะ อีกหนึ่งแนวทางเจ้านี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า ฝากมา สิบโบนต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางวิ่งนะวิ่งเนาะ อดีตที่แล้วสี่เจ็ดก็ผ่าน และก็อดีตเก่าก่อนห้าสามศูนย์ก็ผ่านหกศูนย์ห้าก็ผ่านนะ ในต้นใหม่นี้ก็ฝากมาสี่แปดสี่แปด ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย เจ้านี้เจ้านี้ก็ฝากมา เป็นแนวทาง ดับนะดับคู่สองตัวบนเนาะ ก็ฝากมาสิบหกคู่นะ เด่นที่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า ส่วนที่เหลือก็จับเข้าชุดดับสองตัวบน ต่อมาเลยเจ้านี้สุบาโชคนะ ฝากมาแนวทาง สอนอล่าง ฝากมา หนึ่งสองสามแปด หนึ่งสองสามแปด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาใบนี้ครับสุบาโชคโสโนล่าง เจ้าสุบาโชคก็ฝากมา ใบนี้สองสามสี่ห้าแปด สองสามสี่ห้าแปด ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม